สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพรอินสว่างค่ะ เป็นนักเรียนจากโรงเรียนอริศาการบริบาลปทุมธานีอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการวัดสัญญาณชีพค่ะ สัญญาณชีพประกอบไปด้วย สี่ อย่าง ได้แก่ อุณหภูมิ ชีพจร การหายใจ ความดันโลหิต และที่เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือ ค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ ซึ่งอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ปรอทแก้วสำหรับวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดค่ะ สำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชามรูปไตสำหรับใส่ของที่ทิ้งค่ะ กระดาษทิชชู่สำหรับซับรักแร้ก่อนที่จะวัดไข้ค่ะ เครื่องวัดความดันแบบดิจิตอลค่ะ และแบบฟอร์มปรอทสำหรับจดบันทึกค่ะ สำหรับขั้นตอนการวัดอุณหภูมินะคะ ต้องแจ้งให้คนไข้ทราบก่อนค่ะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรค่ะ สวัสดีค่ะคนไข้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาวัดอุณหภูมิกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทาเจลแอลกอฮอล์ที่มือค่ะ หยิบปรอทแก้วสำหรับวัดอุณหภูมิค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องสะบัดอุณหภูมิให้ต่ำกว่า สามสิบหก องศาค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับรักแร้คนไข้ก่อนที่จะวัดอุณหภูมิค่ะ ใช้ด้ามอันนี้สอดเข้าไปใต้รักแร้ของคนไข้ค่ะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ให้คนไข้หนีบเอาไว้ค่ะ ระหว่างรออุณหภูมิคนไข้ ห้า นาทีนะคะ เราจะมาจับชีพจรของคนไข้ค่ะ โดยใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางค่ะ สัมผัสตรงบริเวณเส้นเลือดแดงของคนไข้ค่ะ หลังจากได้ค่าการหายใจของคนไข้แล้ว เราจะมาสังเกตการหายใจของคนไข้ค่ะ โดยจะสังเกตจากหน้าอกคนไข้ขึ้นลงนับเป็นหนึ่งค่ะ คนไข้คะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสังเกตการหายใจกันนะคะ ให้คนไข้หายใจปกตินะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราสามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดของคนไข้ได้ค่ะ โดยใช้นิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากได้ค่าออกซิเจนในเลือดของคนไข้แล้วนะคะ เราสามารถวัดความดันของคนไข้ต่อได้เลยค่ะ คนไข้คะ เดี๋ยวเราจะมาวัดความดันกันนะคะ โดยจะให้สายอันนี้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็วัดขึ้นสูงจากข้อพับของคนไข้นะคะ ประมาณ สองเซนค่ะ จะต้องวัดไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ให้มือสอดเข้าได้ค่ะ หลังจากได้ค่าความดันของคนไข้แล้วนะคะ เราจะมาดูอุณหภูมิของคนไข้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ โดยจะให้ ประหลอดนะคะ อยู่ระหว่างสายตาค่ะ เพื่อที่จะได้ค่าไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ก่อนจะเก็บประหลอดนะคะ ให้เรานำสำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเช็ดที่ประหลอดค่ะ โดยจะเช็ดที่โคนของประหลอดนะคะ ไปยันปลายของประหลอดค่ะ หลังจากได้ค่าทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราก็แจ้งให้คนไข้ทราบค่ะ คนไข้คะ อุณหภูมิโดยรวมปกตินะคะ การหายใจปกติค่ะ ความดันปกติค่ะ หลังจากได้ค่าทุกอย่างครบแล้วนะคะ ให้เรามาบันทึกในแบบฟอร์มประหลอดค่ะ โดยปากกาสีน้ำเงินนะคะ จะใช้บันทึกไข้ของคนไข้ค่ะ แล้วก็ปากกาสีแดงนะคะ จะใช้บันทึกชีพจรของคนไข้ที่เราวัดได้ค่ะ เมื่อเขียนอัตราการหายใจแล้วนะคะ ให้บันทึกความดันตัวบนตัวล่างค่ะ แล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดของคนไข้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ